ตำนานชี้หงส์แดงควรถอนตัวจากดีลอิซัค
ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล
เมื่อเจมี่คาร์ราเกอร์ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลออกมาแนะนำสโมสรเก่าของเขาให้ถอนตัวจากการเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อิซัคกองหน้าชาวสวีเดนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่มีมูลค่าสูงถึง 150 ล้านปอนด์คาร์ราเกอร์ระบุชัดว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมแต่ผมไม่ต้องการให้ลิเวอร์พูลใช้เงิน 150 ล้านปอนด์กับอิซัคโดยให้เหตุผลว่าดีลนี้ดูยุ่งเหยิงและรู้สึกไม่ถูกต้องคาร์ราเกอร์ยังวิจารณ์แผนการเสริมทัพของแชมป์พรีเมียร์ลีกรายล่าสุดว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับลิเวอร์พูลที่ซื้ออิกิติเก้และเขาเป็นตัวสำรองรู้สึกไม่ถูกต้องสำหรับผมหลังจากที่ทีมหงแดงเพิ่งทุ่มเงิน 79 ล้านปอนด์ซื้อฮูโก้อิกิติเก้จากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษยังมองว่าผมไม่คิดว่าแผนคือการซื้อกองหน้าด้วยมูลค่า 80 ล้านปอนด์และจากนั้นก็มองหาที่จะซื้ออีกคนด้วยมูลค่า 120 ล้านปอนด์มันไม่รู้สึกเหมือนเป็นวิธีการของลิเวอร์พูลขณะที่เอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลยอมรับว่าสถานการณ์ยังห่างไกลจากอุดมคติหลังจากปฏิเสธข้อเสนอแรกจากลิเวอร์พูลมูลค่า 110 ล้านปอนด์แต่ยังหวังที่จะเห็นอิซัคกลับมาสวมเสื้อทีมอีกครั้ง